สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ ชุดจับสามตัวนะคะ ชุดจับสามตัวชุดเต็มนะคะ ของตำลาวนะคะ ทุกคนคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ช่องของเรานะคะ จะไม่มีเพจไม่มีกลุ่มไม่มีไลน์นะคะ แอดจะมีแค่ YouTube ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ YouTube เนาะ แต่แต่ว่าถ้ามีช่องสำรองนะคะ จะแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบเด้อจ้ะ เอาก็เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ รับชมรับฟังฟรีเลยนะคะ แต่ว่านะคะ แอดก็จะมีร่วมกิจกรรมกับ YouTube อยู่นะคะ ก็คือเอ่อถ้าใครอยากรับชมรับฟังก่อนใครนะคะ อยากรับชมรับฟังคลิปหรือว่าแนวทางนะคะ แนวทางนี่แหละค่ะ ที่แอดลงนะคะ ลงค้างไว้ละค่ะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังแล้วก่อนใครก็ไปติดต่อกับ YouTube ได้ค่ะทุกคน เป็นคลิปที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ เป็นคลิปที่ทุกคนเห็นว่ามันขึ้นว่าสมาชิกนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ อันนั้นน่ะเป็นตัวที่แอดรอลงค่ะ รอลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ โหลดไว้ค่ะ ทำไว้นะคะ เตรียมความพร้อมไว้นั่นแหละค่ะ อันไหนที่ว่างๆนะคะ แอดก็ทำไว้เนาะ ส่วนมากจะเป็นพวกรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยทำทำไว้นะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง แต่ว่าถ้าเป็นพวกลาวพัฒนาฮานอยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไว้ตอนกลางคืนนะคะ ทำไว้ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าก็ถึงปล่อยนะคะ ถ้ามาทำตอนเช้าไม่ทันค่ะ แอดตื่นสาย แอดตื่นช้าค่ะทุกคนกว่าจะมาเอ่ออัดคลิปกว่าจะคิดหวยนะคะ กว่าจะอัดคลิปตายมืดมือค่ะ เพราะว่าแอดเป็นคนที่ทำช้านะคะทุกคน ค่อยๆทำอืดอาดยืดยาดนะคะ <laughs> เอามาดูกันนะคะ เหมือนแนวทางตัวนี้ละค่ะ แอดทำไว้ตอนกลางคืนนะคะ นั่งทำเงียบๆค่ะ ทำตอนกลางคืนเนาะทุกคนก็อัดคลิปตอนกลางคืนนะคะ ตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายนะคะ ก็ค่อยๆปล่อยนะคะ ปล่อยทีละคลิปค่ะ ทำทำไว้เนาะทุกคนเนาะ อัดก่อนเพื่อนแต่อาจปล่อยหลังเพื่อนอย่างเงี้ยก็ก็อย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> เอามาดูกันนะคะ ทุกคนแนวทางงวดก่อนก็ก็เราจะจับสามตัวเนาะสามตัวงวดก่อนก็เข้า เก้าสี่สามเจ็ดเข้าโต๊ดนะคะ เข้าคู่โต๊ดกันไปนะคะ เก้าสี่เก้าสี่นี่ตรงๆเลยนะคะ แต่สลับตำแหน่งนะคะ หลักสิบนะคะเนี่ยแหละแอดถึงบอกว่าให้กลับหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราก็คนทำอยู่นี่นะคะ คนหมุนอยู่นู่นนะคะ บางทีถึงเราจะสูตรเรามันจะวางตำแหน่งเป๊ะนะคะ แต่เขาไม่ได้หมุนเป๊ะกับเรานะคะ ทุกคนเนาะก็ตามนี้กันนะคะ ทุกคน เราก็เข้าไปที่ สี่สามเจ็ด นะคะ แต่ว่าหลักร้อยนะคะ บันเทิงเลย เอฟ ซี ว่าเอ๊ะว่าสันโอ้ยขออภัยหลายๆค่ะทุกคนเนาะเอาดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะ ดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะว้ายมันมาเต็มๆเลยค่ะทุกคนค่ะ บันเทิงเลยนะคะ เสียดายค่ะแอดก็เสียดายอยู่นะคะ ทุกคนเสียดายนะคะ ที่ว่า โอ้ถ้าจับชุดเน้นให้ เอฟ ซี ได้นะคะ ก็คงจะเยี่ยมไปเลยเนาะชุดเน้นนะคะ เนี่ย เนี่ยถ้าเอาสี่มาใส่นะคะ เอาสี่มาใส่กับสามเจ็ดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันน้อยชุดมากเลยนะเนี่ยมันน่าออกมากเลยนะคะสี่สามเจ็ดนะคะสี่สามเจ็ดเออทำไมงวดนี้อันสามตัวสุดเน้นข่อยคือหลายถึงงวดเนี่ยเนาะถ้าเอาสี่หลักร้อยถ้ามันไม่ติดดับนะคะ ได้ได้คู่โต๊ดกันไปเลยนะคะ ชุดชุดเน้นเนี่ยเนาะโอ้เสียดายค่ะจ้ะตัดสินใจผิดพลาดก็ยังว่าราคาสูตรมันให้ดับนะคะแต่จักสีวาแนวใดเนาะแต่ถ้าใครชอบก็จัดกันไปนะคะ เอามาดูงวดนี้ดีกว่านะคะ งวดนี้เนาะอ่ะงวดเก่าผ่านไปงวดใหม่มาต่อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะทยอยลงแนวทางให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังเรื่อยๆเอาให้ดูหลักร้อยก่อนใครเลยนะคะ หลักร้อยชุดเต็มค่ะ อันนี้เป็นหลักร้อยชุดเต็มของเรานะคะ ทุกคนนี่เนาะเด่นนะคะ เด่นหลักร้อยชุดเต็มของเรานะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเดินมาสามสี่งวดแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็เข้าบ้างหลุดบ้างธรรมดานะคะ หลักร้อยนะคะ เป็นเป็นหลักที่แอดปวดหัวมากค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ตั้งแต่เปิดหน้าใหม่นี่ก็สามงวดแล้วเด้ค่ะ ช่วงนี้เดินนะคะ ช่วงนี้เดินนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะแอดก็เจ็ดติดดับอีกแล้ว <laughs> ดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะทุกคนดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะ เลือกเด่นเนอะอย่าพากันไปเลือกดับด้วยค่ะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ ทุกคนนี่เนาะไม่รู้มันจะไปตำแหน่งไหนนะคะ มันก็กระโดดซะเหลือเกินนะคะ เออ กระโดดเคลื่อนกบนี่ค่ะจ้ามันสิไปตำแหน่งใดค่ะ อุตส่าห์ดักหน้าดักหลังดักไว้หมดค่ะ ทุกคนนะคะ ทุกคนก็ตัดกันเอาเด้อตัดกันเอาแล้วก็วิเคราะห์กันเอานะคะแอดก็ไม่รู้ว่าจะ แต่ว่าอันนี้เอามาตัดกันอย่างเงี้ยมันมันก็เข้าดีอยู่ด้วยค่ะสี่ตัวนะคะสี่ตัวงวดก่อนนี่ได้สี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมคะงวดนี้ได้ห้าหกเจ็ดแปดนะคะห้าหกเจ็ดแปดดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะ เลือกเด่นแอดก็เลยอ่าเลือกเด่นนะคะ แต่ว่า ห้าหกแปดค่ะ เอางวดก่อนก็ห้าหกแปดเผื่อมันตามตูดนะคะทุกคน เอากระจักแล้วมันดับเนาะ เอฟ ซี ก็พินิจพิจารณาและก็เลือกเอานะคะ ว่าจะไปตัวไหนนะคะ หลักร้อยทุกคน อา เอส ก็ทำตามสูตรนะคะ ก็สี่ตัวนี่แหละค่ะสี่ตัวที่เป็นตัวถือว่าเป็นตัวเด่นนะคะ ก็ถือว่าน่าลุ้นค่ะห้าหกเจ็ดแปดนะคะห้าหกเจ็ดแปดนะคะ ทุกคนเนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่นะคะ จะกอดคอกันมาอีกไหมนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ เราก็จะได้สามตัวแล้วนะคะอ่ะชุดบนชุดล่าง เอฟ ซี ก็ดูไปแล้วเนาะชุดบนชุดล่างนะคะ ชุดบนชุดล่างนะคะ เอฟ ซี เบิ่งไปแล้วเนาะสองตัวสองตัวนะคะเออเราให้ดูสามตัวไปเลยนะคะสามตัวไปเลยเนาะนี่นะคะ ทุกคนเอางวดนี้คอยขึ้นได้หลายคู่แถมที่จริงมันต้องเอามาแต่ตัวนี้หรือเปล่านะคะ ตัวเน้นเออแอดก็ลองอยากจับมาหมดนะคะ ที่จริงต้องเอามาแค่หนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าที่จริงต้องเอามาแค่เก้าคู่นะคะ ก็คือนะคะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าห้าเก้าหกแปดหกเก้าแล้วก็หกสองสองเอ่อห้าสองเอ่อสี่สองแล้วก็สามสองนะคะเออแต่แอดก็ลองดูค่ะเผื่อไว้นะคะแอดก็เอาตัวเด่นมาทั้งหมดเนาะเนี่ยที่จริงต้องเอาพวกเน้นสุดๆนะคะ เน้นสุดๆคือตัวสองขีดเนี่ยนะคะ เอามาทำเป็นสามตัวนะคะ ทุกคนเอามาทำเป็นสามตัวเนาะเอ๊หรือว่าเราจะวงกลมไว้อีเก้าชุดนี่บ่ค่ะอีเก้าชุดที่แอดเน้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดขออนุญาตลองดูนะคะ มันมันจะไอ้นี่ไหมมันจะเข้าไหมนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่เคยเน้นได้เลยนะคะ ไม่เคยเน้นได้ค่ะทุกคนอ่าเก้าชุดที่แอดเน้นเนาะมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะคะ เพราะว่ามันไม่เข้าแต้มเลยได้นี่ มันจะเข้าบ่มันไม่เข้าแต้มเลยอ่าวงตัวนี้ไว้ก่อนหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนาะสามสองด้วยสามสองอีซอยสามสองห้าเก้านะคะสามสองห้าเก้าหกแปดหกเก้าเดี๋ยวนะคะหกแปดหกเก้าแล้วก็เป็นหกสองหกสองแล้วตัวไหนอีกสามสามสองสี่สองห้าสองเก้าชุดนะคะ มันต้องเป็นมันต้องเอามาแค่เก้าชุดนะคะ แต่ว่าแอดเอาตัวที่เด่นมาหมดเลยนะคะแม่นบอกเก้าชุดเนาะอันนี้แอดวงให้ดูนะคะ มันเป็นเก้าชุดตัวเน้นของสองตัวนะคะ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออเก้าชุดนะคะ มันต้องเป็นตัวเก้าชุดที่แอดเอามานะคะ แต่แอดก็เอามาเพิ่มแค่ไม่กี่ชุดเองนะคะ เอาตัวเด่นมาหมดเนาะทุกคนเนาะตัวไหนที่เข้าแต้มนะคะสี่สองห้าแปดอ่ะอันนี้ชุดเน้นค่ะทุกคนเอาดูไปนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไป เลือกเอานะคะ เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปหมดนะคะ อันนี้แอดวงให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าว่าสองตัวมันเข้าตัวแต้มนะคะ แต่ว่าสามตัวนี้มันมันเข้าแค่ มันไม่ได้เข้าทั้งหมดนะคะ ทุกคนมันเข้าตัวไหนเข้าแต้มก็ลองดูค่ะ ถ้าแต้มเราไม่หลุดนะคะ ถ้าแต้มเราไม่หลุดมันจะออกตามที่เอ่อบวกกันแล้วได้แต้มนั้นๆนะคะ ไอที่แอดขีดถูกนี่คือตัวที่เข้าแต้มนะคะ อันนี้วงกลมเฉยๆนะคะ ว่าสองตัวมันเน้นตัวไหนนะคะสองตัวมันเน้นแค่เก้าคู่เนาะแอดเน้นให้แบบสุดๆคือเก้าคู่ก็คือสามสองหกแปดห้าสองห้าเก้านะคะสี่สองหกสองเอ่อหกเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้ามันจะใช่ไหมนะคะ ทุกคนเพราะว่าแอดก็เน้นไม่เคยได้เนาะเอามาดูชุดสามตัวกันนะคะ อันนี้เป็นชุดเน้นของเรานะคะ ไปชุดเน้นของเรานะคะ ก็ลองใส่หลักร้อยกันดูนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนแคปเอาเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ มันจะเข้าไหมนะคะ แอดรู้สึกว่ามันน่าจะเข้าแล้วล่ะค่ะงวดนี้นะคะ ตัวเน้นของเราน่าจะได้แล้วหรือเปล่านะคะ ก็เบาๆกันก่อนนะคะ ก็เบาๆกันก่อนค่ะ ทุกคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ พอเราได้เอ่อเด่นบนนะคะ พอเราได้เด่นบน พอเด่นบนเข้านะคะ มันดันเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทุกคน พอเด่นบนเข้านะคะ บางทีก็หลักร้อยหลุดนะคะ บางทีก็หลักสิบหลุดนะคะ โอ้ย ปวดสมองค่ะจ้ะ ช่วงนี้นะคะ ปกติแบบโหเข้ารัวๆๆๆเลยนะคะ บางทีก็เนี่ยแหละค่ะ ไปติดดับนะคะ เสียดายนะคะ ถ้ามันไม่ติดดับก็ นี่แหละค่ะ ตายย้อนเจ้าของนี่แหละค่ะ มันบ่เป็นหยังดอก เออ ตายย้อนสูตรเจ้าของนี่แหละค่ะ อ้าวนี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นบนแอดชนหลานที่แปดเก้าสองนะคะแปดเก้าสองเด่นสี่ตัวนะคะ ชนเด่นสี่ตัวคือตัวไหนอ้าแอดขออนุญาตนะคะ แอดลืมลงลงเด่นสี่ตัวให้นะคะ เด่นสี่ตัวคือสูตรนี้นะคะ สูตรเด่นสี่ตัวคือเอ่อเด่นบนนะคะ หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยค่ะ นี่นะคะ หลักสิบหลักหน่วยห้าหกเจ็ดแปดนะคะแอดจะใช้ห้าหกเจ็ดแปดตัดนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนใช้สูตรนี้ตัดนะคะ แต่นะคะ พอของหลานมันเดินนะคะ ของหลานมันเดินแอดก็กลับมาใช้ของหลานเนาะกลับมาใช้ของหลานนะคะ ก็เลยเอาไปเอาตัวชนนะคะ เพราะว่ามันได้น้อยกว่านะคะ บางครั้งก็สองตัวบางครั้งก็สามตัวมันก็น้อยกว่าชุดนี้นะคะแอดก็เลยใช้ไอ้ตัวที่น้อยกว่านะคะ เพื่อที่จะ เอาแหงหน่อยแหงดีตัวเนาะประหยัดงบเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสูตรนี้ให้ห้าหกเจ็ดแปดแอดว่าแล้วแอดลืมอะไรนะคะ ลืมสูตรนี้นะคะห้าหกเจ็ดแปดนะคะ ซึ่งห้าหกเจ็ดแปดนะคะห้าหกเจ็ดแปดนะคะแล้วมันมาชนกับสูตรนี้มันชนที่แปดนะคะ เราเราจับตามองกันดูที่หลักแปดนะคะ ทุกคนหลักแปดนะคะ งวดก่อนนี่มันชนกันที่เจ็ดนะคะ มันมาเจ็ดบนนะคะ งวดนี้ถ้ามันชนกันที่แปดมันจะใช่ไหมนะคะเดี๋ยวแอดติ๊กไว้อยู่นะคะ ทุกคนแอดติ๊กไว้อยู่มันชนที่แปดถ้ามันชนที่แปดนะคะ ถ้าแปดจะมามันจะเป็นห้าหนึ่งแปดห้าสองแปดห้าสามแปดห้าสี่แปดห้าห้าแปดห้าหกแปดอย่างเงี้ยบอกค่ะแมนอยู่มันสิแมนอยู่บ่ค่ะขึ้นหน่อยแท้ <laughs> ทำไมมันน้อยจังเลยคะมันสิแมนอยู่บ่เอาลองดูค่ะ ทุกคน ถ้าแปดมานี่จึ้งเลยนะคะ ถ้าแปดถ้าแปดมาหลักหน่วยหลักสิบบนนี่นะคะ เออแล้วก็เข้าในนี้นะคะ ถ้าเราเน้นได้นะคะ เราก็เน้นไปแค่ที่แปดนะคะ เอาหลักร้อยเน้นไปที่แปดเนาะโอ้คือสิเลิศค่ะทุกคน เอาถ้าได้ ถ้ามันเข้านะคะ ถ้ามันเข้าอย่างแต่มันบ่เข้าหันตีนดิไม่รู้ว่าสูตรมันจะหลอกเราไหมนะคะ นี่มันชนกันที่แปดนะคะ นี่แปดเก้าสองนะคะ แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เนี่ยมันชนกันที่แปดค่ะทุกคนมันชนกันที่แปดนะสมมติแอดลองวงกลุ่มกันดูอะไรเราก็ทำได้นะคะ สมมติเด้อแอดสมมติสุดเกินลองดูก่อนนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะใช่ไหมนะคะ ทุกคนมันจะเข้าไหมอ่าเราวงไปก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าเอาแต่ว่างวดก่อนนี่มันชนที่เจ็ดนะคะ มันชนที่เจ็ดเนาะเอามันยังมาเจ็ดเลย เมื่อก่อนมันจนที่เจ็ดมันยังมาเจ็ดนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้า มันไม่ได้มาทุกงวดหรือเปล่านะคะ เพราะแอดก็เพิ่งจะสังเกตนะคะ แอดก็เพิ่งจะสังเกตนะคะ เพราะว่าสูตรของหลานก็เพิ่งใช้งวดเดียวสองงวดเองนะคะนี่เอานี่นะคะ อ่า ถ้าเป็นหกมันก็จะเป็นอะไรล่ะ เป็นหกหนึ่งแปด หกสองแปด หกสามแปด หกสี่แปด หกห้าแปด หกหกแปดบ่ค่ะ มันสิแม่นบ่ เอานี่ ถ้ามันจะมาแปดนะคะ ว่าถ้าถ้าเข้าตัวเดียวอย่างเงี้ยก็ลดเลยนะคะ ทุกคนมันจะได้แบบนี้นะเอาข่อยลองวงมือก็ดูข่อยอยากรู้มันสิเข้าบ่ อันนี้เราก็ไปตามนี่แหละค่ะ ไปตามล็อกของเราที่เราเข้าใจนี่แหละค่ะ อันไหนที่นี่แอดก็ลองทำดูเฉยๆนะคะ ทุกคนมันสิแม่นอยู่บ่มันสิตั๋วเฮาอยู่บ่จ้ะโอ้ยถ้ามันมานี่จึ้งเลยเด้อค่ะ มันสิแม่นบ่ล่ะแปดนะคะ แต่ว่าวันวันศุกร์เนาะแปดนะคะ ก็ก็น่าลุ้นดอกแปดสิมาอีกอยู่บ่จ้ะแปดนะคะแปดหยังละบัดเอานี่แคปก่อนนะคะ อ่าแอดลองลองลองวงกลมดูเฉยๆ <laughs> ลองวงกลมเบิ่งนะคะ เอาเห็นมันชนกันที่แปดนะคะ เอาลองดูค่ะ ทุกคนเป็นตะเป็นตะคืออยู่บ่ค่ะ แอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ ส่วนตัวก็ไปค่ะ ส่วนตัวก็ไปก็สู้กันต่อนะคะสามตัวมากหลายค่ะ ก็อยากได้ตรงๆนี่แล้วค่ะ แอดก็ไปแต่ตรงนะคะ ไม่ได้ไปโต๊ดนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปโต๊ดแอดไม่ค่อยมักโต๊ดค่ะ ถือก็ถือแล้วบ่ถือก็สู้ไม่ค่ะ <laughs> ลองดูค่ะ ทุกคนนี่นะคะ คนมันมักเนาะใจมันรักค่ะ ใครที่จะไปตัวนงตัวเน้นนะคะ ก็ก็ลองดูค่ะ ล็อกที่เน้นนะคะ ถ้าล็อกที่เน้นนี่ก็เป็นสามล็อกนี้นะคะ แต่ว่านะคะ ล็อกเด่นเรามันมีสี่ตัวนะคะ คือห้าหกเจ็ดแปดนะคะ <laughs> ลองพินิจพิจารณากันดู เอามาดูเอ่อหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองเนาะนี่แอดวงกลมไว้นะคะ นี่มันชนกันที่แปดเห็นบ่เด่นบนที่ชนกับหลานคือก็คือกับแปดเก้าสองนะคะแปดเก้าสองแล้วมันมาชนเด่นสี่ตัวที่แปดนะคะ เออโอ้ยถ้ามาจริงนี่จึ้งเลยนะอ่ะถ้ามาเอาจริงนี่วันจันทร์นี่จับตามองเลยนะคะ ทุกคนนะคะน่าลุ้นนะคะ เพราะว่ามันก็เด่นเออห้าหกเจ็ดแปดนะคะ ถ้าห้าหกเจ็ดแปดมาต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องไปสนดงสนดับแล้วนะคะ เฮาก็เอาแค่ตัวเด่นสี่ตัวเนาะลองเลือกสี่ล็อกนะคะ ทุกคน โอ้ยพากันเฮ็ดเอาค่ะแอดก็นี่แหละค่ะ ตามนี้นะคะ ขอให้เข้าสามตัวตรงสักงวดเถอะเนาะ เอฟ ซี ว่าตามรุดสองงวดละแอดว่าสันมันไม่ได้ตัวเน้นนะคะ มันไม่ได้นะคะ งวดที่จะได้เอ่อสองสี่สองนะงวดนั้นน่าได้มากน่าเสียดายนะคะ ที่ที่หลุดนะคะบ่เป็นตะหลุดก็หลุดได้ยังสองงวดแล้วนะคะ จันทร์กับพุธนะคะ ที่ เอฟ ซี บอกว่ายังไม่ได้กันเลยนะคะ บางท่านก็ยึกยึกยักยักอยู่ว่าสันจริง เอาลองดูค่ะ ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูตัดกันเอาค่ะ ใครที่ไม่สนดับก็คัดกันเอานะคะ ลองคัดกันเบิ่งนะคะ มันจะมีเนี่ยแหละค่ะ มันไม่ได้สักทีนะคะ บางทีตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งก็หลุด ตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งก็หลุดค่ะ หลักสิบเข้าหลักหน่วยหลุด หลักไอ้นี่เข้าอันนี้หลุดนี่แหละค่ะ มันเป็นค่ะช่วงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ มันเป็นเพราะอย่างเงี้ยแหละค่ะ มันก็เลยยังไม่ได้กันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ โอ้ย งวดนี้เนาะนี่ นี่แหละค่ะ ขอให้ได้วันศุกร์นี้ละค่ะ วันศุกร์ที่แปดเดือนแปดนะคะ แล้วมันก็เด่นที่แปดด้วยนะคะ ทุกคน มันก็เด่นที่แปดด้วย มันก็น่าลุ้นจริงๆเนี่ยแหละค่ะ อ้าว ข่อยวงกลมแปดให้มันหมดซะ ให้มันแล้วซะสั่น ให้มันแล้วมันทั่วซะสั่น เออ มาบ่มาบ่ฮู้แล้ววงไว้ก่อนละค่ะ วงไว้ก่อนเนาะ มาไม่มาไม่รู้นะคะ ลองดูสิมันจะเข้าไหมนะคะ โอ้ย ถ้าเข้านี่จึ้งเลยนะคะ ตัวเดียวเอง โอ้ย ปากกาหมด หมึกหมด โอ้ย เฮ็ดเศร้าเฮ็ดเถอะค่ะ ยิ่งทำไปยิ่งเละนะคะทุกคน เดี๋ยว เอฟ ซี ลายตาอีกนะคะ เอาขออนุญาตลองทำหน่อยนะคะทุกคน แอดก็หัดทำไปนะคะทุกคน มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ เอ๊ะ หรือเราจะเอาแปดยังไงคะ เราจะเอาตรงแปดหลักอันนี้ด้วยบ่ เอามันก็ตรงแปดหลักนี่บ่แม่นบ่ มันก็ถือตัวหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เรา เราเน้นแค่หลักหน่วยหลักสิบ เนี่ยค่ะ ถ้าแปดมันจะมา มันก็จะได้อย่างนี้บ่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เอ้า ถ้ามันมาแถวเดียวอย่างเงี้ยจึ้งเลยเด้ทุกคนเด้ เอาถ้ามันมาแถวแปดจริงๆนะคะ ว้าย เลิศเลยแล้วค่ะ โอ้ ถ้าสูตรนี้เข้าจริงๆนี่เลิศเลยนะคะ แปดหลักหน่วยหลักสิบเนาะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ มันสิมาตัว มันจะมาตัวตรงตัวโต๊ดก็ได้นะคะ เราสามารถทำหกหางได้เลยนะคะ ทุกคน มันก็จะเหลือน้อยตัวลงไปอีกนะคะ ถ้ามันเข้านะ ถ้ามันเข้ามันก็ดีแล้ว เรียกเลยเนาะ ก็ภาวนาให้ ถ้ามันมาอย่างนี้ โอ้ มันก็เลขสูงข้างนอกจ้ะเนาะ มันคือเลขสูงแท้จ้ะ ถ้ามันจะมาจริงๆนะคะ ถือว่าเลขสูงเลยนะคะ สูงมากๆเลย อ๋อ มัน แต่ห้าห้าสองแปดนี่รู้สึกว่าจะไม่เข้าแต้มนะคะ ไอ้ที่ขีดสองตัวนี่คือตัวที่เข้าแต้มนะคะ ไอ้ที่ติ๊กสองตัวนี่คือตัวที่เข้าแต้ม เข้าทั้งเด่น เข้าทั้งแต้มนะคะ เข้าทั้งเด่น เข้าทั้งแต้มนะคะ แอดลองทำดูเด้อทุกคน อ่ะ พินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดู อันนี้หน้าแรกนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าสองต่อเนาะ หน้าสองนะคะ อ้าว ถ้าอย่างนั้นชุดเน้นเราก็ต้องไปเน้นที่แปดแม่นบ่ค่ะ ชุดเน้นชุดเล็กเดี๋ยวไหมเฮ้ย เอาเขาก็ต้องไปเน้นที่แปดได้ชุดเล็กของเรานะคะทุกคน แม่นบ่ โอ้ยไหนๆมันก็ได้ขีดแล้วก็ขีดให้มันหมด โอ้ย แอดก็แอดก็ยังไม่เก่งนะคะ ทุกคนเด้อ ก็พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันเอานะคะ แอดก็เฮ็ดตามภาษาแอดนี่แหละค่ะ ทุกคนก็ลองดูค่ะทุกคน แอดก็งูๆปลาๆคือกันค่ะ แต่ว่าชอบนะคะ ชอบตัวเลขนะคะ แล้วพึ่งดวงบ้างนะคะ พึ่งสูตรบ้างนะคะ มีบุญมีวาสนาร่วมกันก็คงได้เฮร่วมกันล่ะค่ะทุกคนนะคะ ถ้าเป็นแปดนะคะ โอ้แต่ว่าอีอีหลักร้อยเจ็ดนี่ก็เข้าแต้มเยอะๆดิทุกคน เอาเอานี่เด้อนี่เด้อแอดแอดติ๊กไว้ให้ค่ะ เอาลองเบิ่งลองเบิ่งมันสิแปดมาบ่เอาสำหรับคลิปนี้เด้อแอดลาไปก่อน <laughs> ปากกาปากกาตัวนี้หมึกมันหมด เอาเข้มเยอะมันเดี๋ยว เอฟ ซี มองไม่เห็นตัวเลขนะคะ เอาจางๆเนี่ย ตัวหนังสือยิ่งตัวน้อยอยู่นะคะ แม่แม่เลือกเอาเด้อค่ะ เอาคู่ที่ชอบค่ะ คู่เดียวสองคู่พอนะคะ เลือกเอาที่ชอบนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะคะ แอดก็บ่ฮู้มันสิมาตัวใดเนาะ ก็อยากให้เม็ดเดียวแตกเหมือนกันล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็เนาะบ่เคยแตกจักเทื่อเอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังเด้อจ้ะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อนี่นะคะ อันนี้เป็นเด่นตัวนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ